สวัสดีครับจากร้านอภิญญานะครับ อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ขึ้นของนะครับมาดู วันนี้จะขึ้นหมดหรือเปล่านะครับ หนึ่งตับนะครับ หนึ่งตับนะครับนี่ครับอยู่บนรถนะอันนั้นในบนรถ สองตับนะครับ สามตับนะครับ สี่ สามแล้วนะ สี่ตับนะครับ สี่ตับนะครับ ห้าตับ ห้านะ หกตับ นี่มันอยู่ในดงเลยนะ เจ็ดตับ นู่นมายังไงนะ เนี่ยเจ็ดตับ แปดตับนะครับอ่า ทั้งหมด แปดตับนะครับเดี๋ยวจะมีภาพนิ่งลงให้ดูนะครับวันนี้ก็ ประมาณแปดสิบตัวนะครับ ก็ สิ้นเดือนนี้ จบด้วยเที่ยวนี้นะครับแต่เดือนหน้าว่ากันใหม่นะครับไม่รู้ว่า <laughs> เพราะพิษโควิดนะครับมันอาจจะน้อยลง แต่ก็ต้องสู้กันต่อไปครับไม่ถอยนะครับ อ่าผมให้ดูนะครับ กี่ตับไม่รู้เมื่อกี้ลืมไปแล้วแปดเก้าตับกี่ตับนะ แปดตับปะแปดตับเก้าตับก็เยอะ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงภาพนิ่งให้นะครับ